สถานีที่2ครับวิ่งเก็บของ10 เมตร สถานีนี้ครับถ้าเต็มจะใช้เวลาต่ำกว่า 10.00 วินาทีนะครับ มาลองดูนี่คือไม้มาตรฐานที่ใช้วิ่งเก็บของนะครับสีแดงกับสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสอนน้องฟ้าดูว่าวิ่งเก็บของแล้ววิ่ง ได้ดีขนาดไหนแล้วก็วิ่งแล้ว ทำคะแนนได้มากขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวเราสอนบอกน้องฟ้าว่าอันหนึ่งนะครับในการวางไม้เราต้องวางให้ตรงเส้นนะครับ สองอันไม้มีสองอันนะครับ อันแรกนะครับเดี๋ยวดูที่ผิดนะครับที่ผิดคือ วางการวางขาครับที่ผิดอย่างเงี้ยปุ๊บ มันจะถลำไปไม่ได้เพราะฉะนั้นการวางเท้าที่ถูกดูนะครับ เท้าวาง เส้นตรง เส้นตรง นะครับเส้นตรง ที่หนึ่งอันที่สอง พอวางเท้าเสร็จแล้วปุ๊บ บางคนที่ทำผิดก็คือไปวางปุ๊บแล้วก็หยุด แล้วก็วิ่ง อันนี้ผิดนะครับ อ่ะเดี๋ยวอันแรกก่อนให้น้องฟ้าวางก่อนวางเท้าเป็นแนวขวางก่อน วางขวางให้ดูแล้วหยิบมันนิดนึงครับผมลองทำดูครับ วางขวางโอเคหยิบโอเคไปเลย ต้องนะครับโอเค พอต่อไปนะครับ อันที่สองที่ผิดก็คือพอถึงกลวยแล้วปุ๊บหยุดเลย หยุดเลยแล้วก็ไม่ได้วิ่งเพราะฉะนั้น น้องฟ้าก็ต้อง ผ่อนเพื่อจะถีบขาไปแรงๆเอาลองดูครับอีกอันนึง ที่ถูกต้องครับที่ถูกต้องดูนะครับ ก็ถีบโอเคได้ เก็บไปพี่ใหญ่ครับ อันที่สาม ที่ผิดเลยนะครับที่ประจำเลยคือ จังหวะที่ได้ไม้แล้วปุ๊บ แขน นะครับดูนะแขนนี้แขนก็ดึงค่อยมาก มันก็ไม่ตัวก็ไม่พุ่ง แขนดึงค่อยมากตัวก็ไม่พุ่งที่ถูกต้องคือพอจังหวะได้ปุ๊บ กระชากแขนแรงๆอันนี้สำคัญเดี๋ยวจะลองดูให้น้องฟ้ากระชากแขนแรงๆอ่ะน้องฟ้าลองดู นะครับ โอเคนั่นแหละแจ๋วมากโอเคครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจับเวลากันจริงๆครับว่า10 เมตรน้องฟ้าจะเท่าไหร่นะครับ โอเคครับอ่ะน้องฟ้าเริ่มจากนู้นเลยนะครับ พร้อมนะครับ จับนู่นวางนี่จับนี่วิ่งผ่านเลยนะครับโอเคลองดูครับลองดู หรือลูกหวีด ผ่านไป ผมไม่ดูเวลานะผมไม่ดูเวลาผมให้กล้องดูด้วยกันผมไม่ดูว่าเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับเวลา 9.63 ไม่ได้เมคนะครับ 9.63 ฝ้า 9.63 คือเต็มก็คือ 10 แล้วนี่คือ 9.6 คือเต็มแล้ว
เต็มครับ
นะครับ ก็ฝากไว้ครับเทคนิคนะครับ มันมีกติกาอีกที่ไม่รู้น้องยังไม่รู้มันยังมี เล็กๆน้อยๆอีกนะครับ ฝากเอาไว้ ไม่ผิดหวังแน่นอนอันนี้สถานีที่2ครับเป็นเทคนิคสำหรับคนที่ อยากจะสอบพละเข้าเตรียมทหารนะครับเป็นเทคนิคสถานีที่2นะครับเดี๋ยวพี่จะบอกไปถ้าครบ8 7 7สถานี ฝากกันไว้ครับขอบคุณมาก
ครับ